สวัสดีครับ ท่านสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่ชอบแนวทางหวยฮานอย ได้ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้ แนะนำการคิดคำนวณ สูตรหวยฮานอยหาเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย สรุปเลขเด่นจับคู่ชุดสองตัวสามตัวเพื่อหาเลขคู่เด่นสองตัวสามตัว เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ มาดูผลการออกสลากหวยฮานอยในงวดวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เลขสลากรางวัลที่หนึ่งออก ห้าเจ็ดสามหก ครับ ห้าเจ็ดสามหก เลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวก็คือเจ็ดสามหกนะครับเจ็ดสามหก ส่วนเลขท้ายสองตัวล่างก็คือหกแปดนะครับสองตัวล่างคือหกแปดนี่คือสลากหวยฮานอยนะครับ มาดูสรุปผลที่ ตัวเลขที่ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางนะครับสรุปเลขนะตัวเลขนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเลขจับคู่ชุดสองตัวนะครับ จับคู่ชุดสองตัวก็มีเลขหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก สาม หก แปด หก สี่ หก เก้านะครับ รวมแปดชุดเลขชุดเด่นครับเลขชุดเด่นก็คือหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สาม หก แปดครับหก สาม หก แปด แล้วก็ให้เลขชุดเด่นที่สุดก็คือหนึ่ง แปดและ หก แปดนะครับผลการออกสลากหวยฮานอยเลขท้ายสองตัวล่างก็เข้าหกแปดนะครับเข้าหกแปด นะก็คือถ้าท่านสมาชิกที่ ซื้อสลากทั้งเลขรางวัลที่หนึ่งและเลขท้ายสองตัวล่างก็คงจะมีโชคนะครับ ส่วน หกสามนะครับส่วนหกสามนี่ก็ เลขกลับตัวนะครับเลขกลับตัวมาเป็นสามหกนะครับมาเป็นสามหกในรางวัลที่หนึ่ง เจ็ดสามหกนะครับเจ็ดสามหกคือหวยฮานอยนะครับอ่าสำหรับท่านสมาชิกที่มีโชคก็ ยินดีด้วยนะครับมาดูส่วนชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวให้ เป็นชุดเด่นมีทั้งหมดสิบหกชุดนะครับสิบหกชุดนะสิบหกชุดก็ผลการออกก็คือเข้าเป็นชุดคู่โต๊ดนะครับสามตัวนะครับเจ็ดหก สาม เจ็ดหกสาม ก็เข้าตาม คู่โต๊ะนะครับนี่คือเลขชุด หวยฮานอยชุดสามตัว ที่ผมได้ สรุปสูตรลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูนะครับชุดเด่นเน้นก็คือหกแปดนะครับหกแปดก็คือเน้นหกแปดชุดสองตัวนะครับหกแปดชุดสองตัวก็เข้าหกแปดตามสูตรการคำนวณนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับสมาชิกที่มีโชค กับหวยฮานอยนะครับ มาดูงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิธีการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย การคำนวณหาตัวเลขเด่นนะครับมาดูสูตรหลักร้อยก่อนนะครับสูตรเลขหลักร้อย ก็นำเลขหลักร้อยงวดล่าสุดก็คือเจ็ดสามหกนะครับคือหลักร้อยคือเลขเจ็ดนะครับมาตั้งครับนำเลขเจ็ดตั้งนะครับเลขเจ็ดตั้งเมื่อได้เลขเจ็ดก็ นำเลขเจ็ดบวกตัวเองก่อนนะครับสูตรแรกครับนำเจ็ดบวกตัวเองเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ครับสิบสี่แล้วนำสี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวหลังครับเลขที่ทำสูตรคือเลขเจ็ดเลขหลักร้อยครับเลขสี่เลขหนึ่งครับเจ็ดสี่หนึ่งครับสามตัวครับอีกสูตรหนึ่งครับนำเลขเจ็ดตั้งครับแล้วนำเลขสามเป็นเลขคงที่เลขเป็นโค้ดรหัสคงที่เนี่ยครับก็คือสามไปบวกกับเจ็ด สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบเอาศูนย์ตัวหลังครับเป็นเลขทำสูตรนะครับเป็นเลขทำสูตรมาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับสูตรที่หนึ่งในหลักร้อยครับใช้เลขเจ็ดตั้งครับเลขเจ็ดคือหลักร้อยครับตั้งนะครับ นับถอยหลังหนึ่งคือหกบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือเจ็ดคือแปดเก้าครับแถวแรกคือหกเจ็ดแปดเก้าแถวที่สองเลขแทนคู่กันนะครับหกคู่กับหนึ่ง เจ็ดคู่กับสอง แปดคู่กับสาม เก้าคู่กับสี่นะครับจะได้สูตรที่หนึ่งก็คือ หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับต่อไปสูตรที่สองครับเลขสี่ตั้งครับเลขสี่ก็มาจากผลบวกนี้ครับเลขสี่ครับสี่ตั้งนับถอยหลังหนึ่งคือสามบวกอีกสองแต้มบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือห้า หกนะครับแถวแรกคือสาม สี่ ห้า หกครับ แถวที่สองเลขแทนคู่นะครับสามคู่กับแปด สี่คู่กับเก้า ห้าคู่กับศูนย์ หกคู่กับหนึ่งครับจะได้สูตรที่สองก็คือ สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ ต่อไปสูตรที่สามครับใช้เลขหนึ่งตั้งครับเลขหนึ่งก็คือมาจากผลบวกนี้ครับเลขหนึ่งนะครับผลหนึ่งตั้งก็คือจากผลบวกครับ หนึ่งตั้งแล้วนับถอยหลังหนึ่งคือศูนย์ครับบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือสอง สามครับแถวที่หนึ่งก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สามแถวที่สองเลขแทนคู่กันนะครับศูนย์คู่กับห้า หนึ่งคู่กับหก สองคู่กับเจ็ด สามคู่กับแปดนะครับจะได้สูตรที่สามก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดนะครับนี่คือสูตรที่สามต่อไปสูตรที่สี่ครับใช้เลขศูนย์ตั้งครับสูตรมาจากสูตรนี้ครับอ่ามาจากสูตรนี้ศูนย์ครับศูนย์ตั้งนับถอยหลังหนึ่งคือเก้าบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือหนึ่ง สองครับแถวแรกคือเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองแถวที่สองเลขแทนคู่นะครับ เก้าคู่กับสี่ ศูนย์คู่กับห้า หนึ่งคู่กับหก สองคู่กับเจ็ดนะครับในสูตรนี้คือเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเมื่อได้เลขทั้งสี่สูตรหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูตรนำเลขสี่สูตรชนกันเลขที่ชนกันทั้งสี่สูตรก็จะเป็นเลขเด่นนะครับเลขเด่นตำแหน่งหลักร้อยครับมาดูเลขคู่ชนกันสี่สูตรก็คือ หนึ่งกับหกกันนะครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรนะครับหนึ่งกับหกสี่สูตรเป็นเลขเด่นคู่ที่หนึ่งครับหนึ่งกับหกเป็นเลขเด่นคู่ที่หนึ่งสี่สูตรครับเลขคู่สองเจ็ดครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรนะครับ เลขคู่สองเจ็ดชนสามสูตรไม่ครบสี่สูตรครับเลขคู่สามแปดครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครบมีสามสูตรไม่ครบสี่สูตรนะครับเลขคู่สี่เก้าครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรมีสามสูตรครับไม่ครบสี่คู่เขาศูนย์กับห้าครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรนะครับก็คือมีสี่สามสูตรนะครับศูนย์กับห้าเลขที่คู่เด่นที่สุดก็คือหนึ่งกับหกครับในตำแหน่งหลักร้อยเป็นเลขที่ชนสี่สูตรครับหนึ่งกับหกนะครับคู่เด่นคู่ที่หนึ่งครับนี่คือสูตรหลักร้อยนะครับ ต่อไปสูตรหลักสิบครับสูตรหลักสิบ มาดูสูตรหลักสิบครับนำเลขหลักสิบรางวัลที่หนึ่งหวยฮานอยงวดล่าสุดก็คือเลขหกสามหกนะครับเลขสามครับสามหลักสิบ สามเมื่อเลขสามหลักสิบนะครับมาหลักสิบตั้งก็นำสามบวกตัวเองก่อนนะครับสามบวกสามเท่ากับหกครับหกบวกสามเท่ากับเก้าครับตัวเลขทำสูตรก็คือเลขสามเลขหกเลขเก้าในตัวเลขไปทำสูตรนะครับสูตรต่อมาครับใช้เลขสามหลักสิบตั้งนะครับสามหลักสิบตั้งแล้วก็นำ เลขสามโค้ดรหัสเลขคงที่ไปบวกนะครับสามไปบวกสามเท่ากับหกครับเป็นเลขหกเป็นเลขทำสูตรอีกสูตรหนึ่งครับมาดูเลขตำแหน่ง สูตรหลักสิบครับสูตรที่หนึ่งครับเลขสามหลักสิบมาตั้งครับสามหลักสิบตั้งนับถอยหลังหนึ่งคือสองบวกเพิ่มสองแต้มคือสี่ห้าครับแถวแรกคือสอง สาม สี่ ห้าแถวที่สองเลขแทนคู่นะครับสองคู่กับสามคู่กับแปด สี่คู่กับห้าคู่กับศูนย์นะครับสูตรที่หนึ่งในหลักสิบก็คือ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับนี่คือสูตรที่หนึ่งครับสูตรที่สองครับใช้เลขหกเลขหกตั้งครับหกก็มาจากสูตรนี้ครับผลบวกครับหกตั้งครับเมื่อได้หกตั้งนับถอยหลังหนึ่งคือห้าบวกเพิ่มสองแต้มคือเจ็ด แปดครับแถวแรกคือห้า หก เจ็ด แปดนะครับแถวที่สองเลขแทนคู่นะครับห้าคู่กับศูนย์ หกคู่กับหนึ่ง เจ็ดคู่กับสอง แปดคู่กับสามนะครับในสูตรที่สองคือห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับนี่คือสูตรที่สองครับต่อไปสูตรที่สี่ครับเลขเก้าตั้งครับเลขเก้าคือผลบวกตัวนี้ครับเลขเก้าครับเก้าตั้งนับถอยหลังหนึ่งก็คือแปดครับบวกเพิ่มเป็นสองแต้มคือศูนย์ หนึ่งครับแถวแรกคือแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งแถวที่สองเลขแทนคู่นะครับแปดคู่กับสาม เก้าคู่สี่ ศูนย์คู่ห้า หนึ่งคู่กับหกนะครับในสูตรที่สามก็คือ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกนะครับต่อไปสูตรที่สี่ครับใช้เลขหกตั้งครับเลขหกมาตั้งวางเลยครับเลขหกตั้งครับนับถอยหลังหนึ่งคือห้าครับบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือ เจ็ด แปดครับแถวแรกคือห้า หก เจ็ด แปดแถวที่สองเลขแทนคู่กันนะครับ ห้าคู่กับศูนย์ หกคู่กับหนึ่ง เจ็ดคู่กับสอง แปดคู่กับสามครับแถวนี้ก็สูตรที่สี่กับสูตรที่สองสูตรที่สี่ในหลักสิบครับคือห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับเมื่อจะเลขสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่นำเลขทั้งสี่สูตรชนกันนะครับเลขคู่ไหนชนทั้งสี่สูตรจะเป็นเลขเด่นในตำแหน่งหลักสิบนะครับเลขที่ชนกัน สี่สูตรก็จะมีดูสองเจ็ดนะครับสองเจ็ดหนึ่งสูตรสองสูตร สามสูตรนะครับสามสูตรไม่เด่นครับเลขสามแปดครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรนะครับสี่สูตรเป็นคู่เด่นคู่ที่หนึ่งนะครับเลขสี่เก้าครับหนึ่งสูตร สองสูตร มีสองสูตรนะครับเลขห้าศูนย์ครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรนะครับเลขห้าศูนย์เป็นคู่ที่สองครับเป็นเลขเด่นครับคู่ที่สองเลขหนึ่งกับหกก็หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรนะครับมีชุดเด่น มีตัวเด่น ชนสี่สูตรมีสอง สี่ตัวนะครับสองคู่ครับสามแปดและห้าศูนย์นี่คือตำแหน่งหลักสิบหวยฮานอยนะครับหลักสิบหวยฮานอยในงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับมาดูเลขหลักหน่วยครับหลักหน่วยนะครับสูตรหลักหน่วยกันต่อนะครับ หลักหน่วย ใช้เลขหกตั้งนะครับหลักหน่วยหวยฮานอยออก อ่าสามหกนะครับออกสามหก ออกสามหกใช้เลข หลักหน่วยตั้งนะครับออกสามหกนะครับ สามหกเลขหกหลักหน่วยครับ ใช้หลักหน่วยตั้งนะครับเลขหลักหน่วยก็คือหกตั้ง นำหกบวกตัวเองก่อนครับหกบวกหกเท่ากับสอง สิบสองคือเอาสองตัวหลังครับนำสองบวกหกเท่ากับแปดครับเลขทำสูตรก็คือเลขหกเลขสองเลขแปดครับอีกสูตรหนึ่งหกตั้งครับนำเลขสามเป็นเลขคงที่ เป็นโค้ดรหัสคงที่ครับไปบวกกับหลักเลขหกครับสามบวกหกเท่ากับเก้านะครับเป็นเลขทำสูตรก็คือเลขเก้าครับ นำเลขหกเลขสามเลขแปดเลขเก้าไปทำสูตรกันนะครับสูตรที่หนึ่งเลขหกตั้งก่อนนะครับเลขหกก็มาจากหลักหน่วยครับหกตั้งนับถอยหลังหนึ่งคือห้าบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือเจ็ด แปดครับแถวที่หนึ่งก็คือห้า หก เจ็ด แปดแถวที่สองเลขแทนคู่นะครับห้าคู่กับศูนย์ หกคู่กับหนึ่ง เจ็ดคู่กับสอง แปดคู่กับสามนะครับจะได้สูตรที่หนึ่งคือห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับสูตรต่อไปนะครับ สูตรต่อไปสูตรที่สองครับสองตั้งครับคือสองมาจากผลบวกครับสองตั้งนับถอยหลังหนึ่งคือหนึ่งบวกเพิ่มมีสองแต้มคือสาม สี่ครับแถวแรกคือหนึ่ง สอง สาม สี่แถวที่สองเลขแทนคู่นะครับหนึ่งคู่กับหก สองคู่กับเจ็ด สามคู่กับแปด สี่คู่กับเก้านะครับในสูตรนี้ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้าครับนี่คือสูตรที่สองครับต่อไปสูตรที่สามนะครับสูตรที่สามใช้เลขแปดตั้งครับเลขแปดมาจากสูตรนี้ครับแปดตั้งนับถอยหลังหนึ่งคือเจ็ดครับบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือเก้า ศูนย์ครับแถวแรกคือเจ็ด แปด เก้า ศูนย์แถวที่สองเลขแทนคู่นะครับเจ็ดคู่กับสอง แปดคู่กับสาม เก้าคู่กับสี่ ศูนย์คู่กับห้านะครับในสูตรที่สามก็ในหลักหน่วยก็คือเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้านะครับสูตรต่อไปครับสูตรที่สี่ครับเลขเก้าตั้งครับเก้ามาจากผลบวกนี่ครับเก้าตั้งครับนับถอยหลังนี่คือแปดบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือศูนย์ หนึ่งนะครับแถวแรกคือแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งแถวที่สองเลขแทนคู่นะครับแปดคู่กับสาม เก้าคู่กับสี่ ศูนย์คู่กับห้า หนึ่งคู่กับหกนะครับในสูตรที่สี่ก็คือแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกนะครับมีเนื้อได้เลขทั้งสี่สูตรนับเลขทั้งสี่สูตรชนกันนะครับเลขคู่ไหนจะเป็นคู่เด่นครับหนึ่ง สอง สาม สี่มาดูคู่ศูนย์ ห้ากับห้า ศูนย์ก่อนนะครับหนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรไม่ครบสี่สูตรครับหนึ่ง หกครับหกกับหนึ่งครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับไม่ครบสี่สูตรครับสอง เจ็ดครับหนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรสามสูตรนะครับสามกับแปดครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรนะครับคู่สามกับแปด ชนสี่สูตรนะครับชนสี่สูตรสี่กับเก้า หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรนะครับนอกจากนั้นชนสามสูตรนะครับ ที่จะชนสี่สูตรมีชุดเดียวคู่เดียวคือสามกับแปดนะครับสามกับแปดที่ชนสี่สูตรมีคู่เดียวนะครับมาสรุปเลขเด่นนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับหลักร้อย สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยก็จะมีเลขอยู่สองตัวนะครับหลักร้อยมีเลขเด่นอยู่สองตัวชุดสองตัวนะครับสองตัวก็คือเลขหนึ่งกับเลขหกนะครับที่สรุปสูตรสี่สูตรชนนะครับ สี่สูตรชนก็จะได้ หนึ่งกับหกนะครับหลักร้อยนะครับหนึ่งกับหกเด่นนะครับหลักสิบก็จะมีสามแปดห้าศูนย์นะครับสามแปดห้าศูนย์เป็นตำแหน่งหลักสิบครับหลักสิบก็คือสามแปดห้าศูนย์นะครับ หลักหน่วยก็คือสามกับแปดครับสามกับแปดหลักหน่วยครับเมื่อได้เลขทั้งสามหลักนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็จะมาจับคู่กันก่อนนะครับ จับคู่กันก่อนจับคู่สองตัวก่อนนะครับจับคู่สองตัวนำเลขหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยครับหลักสิบคือสามแปดห้าศูนย์หลักหน่วยคือสามแปดครับมาดูสามก่อนนะครับสามวางหลักสิบครับจะได้สามสาม สามแปดนะครับหลักแปดวางหลักสิบครับแปดสาม แปดแปดนะครับเลขห้าวางหลักสิบครับห้าสาม ห้าแปดนะครับเลขศูนย์วางหลักสิบครับศูนย์สาม ศูนย์แปดนะครับรวมทั้งหมดแปดชุดนะครับรวมทั้งหมดแปดชุดชุดเต็มๆแปดชุดจะมาหรือไม่นะครับในแปดชุดนี้จะเป็นเลขเด่นชุดสองตัวบนล่างหวยฮานอยหรือไม่ครับส่วนชุดเด่นนะครับชุดเด่นที่ผมสรุปชุดเด่นไว้ น่าจะเป็นชุดเด่นนะครับในชุดสองตัวบนล่างนะครับก็คือมีเลขห้าสาม ห้าแปด ศูนย์สาม ศูนย์แปดนะครับห้าสาม ห้าแปด ศูนย์สาม ศูนย์แปดมีสี่ชุดนะครับ มีสี่ชุดที่เป็นชุดเด่นนะครับมีสี่ชุดห้าสาม ห้าแปด ศูนย์สาม ศูนย์แปดนะครับผมก็จะนำเลขหลักร้อยสองตัวเลยครับคือเลขหนึ่งกับเลขหกมาจับคู่ชุดสามตัวห้าสาม ห้าแปด ศูนย์สาม ศูนย์แปดนะครับมาดูชุดสามตัวก่อนนะครับชุดสามตัวหลักร้อยวางหนึ่งก่อนนะครับจะได้หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าแปด หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์แปดนะครับนะส่วนหลักหกวางหลักร้อยก็จะหกห้าสาม หกห้าแปด หกศูนย์สาม หกศูนย์แปดนะครับหกศูนย์สาม หกศูนย์แปดทั้งหมดมีแปดชุดนะครับเลขท้ายสามตัวหวยฮานอยก็มีแปดชุดนะครับมีแปดชุดทั้งหมดส่วนชุดเด่นนะครับชุดเด่นก็น่าจะเป็น หกห้าแปด หกศูนย์แปดครับหกห้าแปด หกศูนย์แปดระหว่างหกห้าแปด หกศูนย์แปดจะมาหรือไม่ก็มารอลุ้นกันนะครับหวยฮานอยในงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ชุดเดียวครับชุดเดียวชุดเน้นครับชุดเน้นชุดเดียวก็คือ หกห้าแปดและห้าแปดนะครับหกห้าแปด ห้าแปด ห้าแปดคือหวยฮานอยนะครับคือหวยฮานอยเลขเด่นบนล่างนะครับหกห้าแปดและห้าแปดนะครับระหว่างห้าแปด หกห้าแปดกับหกศูนย์แปดตัวไหนจะเด่นครับเลขท้ายสองตัวระหว่างห้าแปด กับศูนย์แปดครับเป็นชุดเด่นนะครับห้าแปดกับศูนย์แปด ห้ากับศูนย์นี่เป็นเลขแทนคู่นี่นะครับระหว่างเลขห้าแปดกับศูนย์แปดจะเป็นเลขหวยฮานอย เลขเด่นบนล่างหรือไม่ จะออกตามสูตรนี้หรือไม่ก็มารอลุ้นกันอีกนะครับสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็มารอลุ้นกันในงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพัน หกสิบสาม นะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมสูตรหวยบนดิน ชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยฮานอยที่ผมได้ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางก็ฝากด้วยนะครับ กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆมาลงคลิปให้ท่านได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปนะครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนที่ชอบแนวทางหวยฮานอยโชคดีทุกคนทุกท่านนะครับมีเงินมีทองถูกสลากหวยฮานอยกันทุกๆคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ